สวัสดีครับเพื่อนๆแฟน จี เอฟ เอ็น และเพื่อนๆแฟน Doctor Stone ทุกคนด้วยนะครับ ผมแกะโชว์ช้าเกินรอเราใน อี พี นี้จะมาทำการแกะ Doctor Stone Figure เกนอาซากิรินั่นเองครับทุกคน ได้แกะน้องโคร่าสักทีนะทุกคนนะครับผม โอเคทุกคนก็เกนอาซากิริตัวนี้นะครับผมผมเรียกสั้นว่าเกนแล้วกันถ้าเรียกชื่อเต็มกูจะเหนื่อยนะครับผมก็เกนตัวนี้หรือเรียกง่ายๆว่าน้องโคล่าของเราตัวนี้นะครับผมผมเพิ่งได้มาเมื่อวานสดๆร้อนๆแล้ววันนี้ก็เลยทำรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะแบบว่ารีบแกะให้ทุกคนได้ดูตัวแรกเลยนะครับผมเกนตัวนี้ก็เป็น อีกหนึ่งตัวละครที่ผมชอบมากๆเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งความฉลาดมีทั้งความแกมโกงมีทั้งแบบลูกเล่นมากมายอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบลูกเล่นเยอะมากนะครับผมผมชอบตรงนี้นะแล้วก็เป็นคนที่มีไหวพริบแล้วก็ฉลาดพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวละครที่อยู่ฝั่งพระเอกด้วยก็เลยยิ่งชอบแม่งเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมมาก่อนจะไปแกะเกมตัวนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมเสียงกูเนอร์เฉยเลยทุกคนมามาแกะดูตัวกล่องกันก่อนนะครับผมตัวกล่องก็จะเป็นหน้าเกนที่เป็นรูป fig นะครับผมนี่ข้างๆอันนี้ข้างๆนะครับแล้วก็จะเขียน Doctor Stone นะครับผมไม่มีชื่อหรือวะ หรือว่ามันเขียนชื่อเขียนไว้ตรงไหนวะน่าจะเขียนไว้แถวๆนี้แหละทุกคนผมอ่านไม่ออก นะ <laughs> ครับผมแล้วก็มีสีมังงะที่เป็นสี จะเรียกสีมังงะได้ไหมเรียกสีหินได้ป่ะทุกคนเพราะว่า Doctor Stone เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสีหินมากกว่าสีมังงะเพราะรู้สึกสีมันจะเข้มแบบเป็นออกเป็นแนวหินน่ะมันไม่ได้ออกเป็นแนวสีมังงะเหมือนปกติอะทุกคนเห็นไหม เห็นปะ มันจะออกเป็นแนวแบบหินหินเลยอะมันเป็นหินอะทุกคนเออผมว่ามันเจ๋งดีนะครับผมแล้วก็เป็นตัว A เนาะเกนเป็นตัว A นะครับผมนี่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับแกะเลยดีกว่า โอเคครับพอแกะมาข้างในนะครับผมก็มันข้างในมันจะเป็นเนี่ยแบบนี้ครับเป็นหัวเกนนะครับผมมีหัวมีตัวมีขาแล้วก็มีฐานของเกนนะครับไม่รู้ว่ายืนได้ไหมเกนตัวนี้เดี๋ยวผมมาแกะให้ทุกคนดูว่ามันยืนได้หรือเปล่านะมา แกะเอาหนึ่ง โอเคครับทุกคนแกะก่อนมาแกะกันทุยทุกคนลิ้นเป็นอะไรวะไม่ได้พูดนานแล้วลิ้นมันมันพันมาทุกคนมาทุกคนนี่เป็นหน้าเกนเลยนะครับสวยๆเลยอะ ดวงตานะครับสีน้ำเงินหรือสีฟ้าประมาณสีฟ้านะครับสวยแล้วก็รอยแผลเป็นที่หน้านะ ฮ่า เรียกว่ารอยหินแตกได้ไหมเออรอยหินแตกที่หน้านะทุกคนโอ้โหแล้วก็สีผมที่แบ่งครึ่งสองสีนะทุกคนโอ้ อย่างเฟียวอย่างเฟียวโอ้โห โคตรเฟียว สุดจริงชอบว่ะ โอ้แจ่มว่ะทุกคนคิ้วเคิลนะปากเล็กจมูกหน่อยนะ หูนิดนึงนะเออเอาว่ะ สวยอยู่เหมือนกันนะทุกคนมาใส่หัวก่อนฟึบ เก่นนี่คอยาว คอยาวเหมือนกันนะ ดูจากทรงเสื้อแล้ว เออว่ะ โอ้โหโคตรเท่นะครับผม นี่ แล้วก็เป็นเสื้อนะครับ เป็นชุด ชุดของเกน ตรงนี้มีกาวติดนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อ๋อ สวยอยู่นะทุกคน อ๋อ แจม แจมจัด นิ้วเป็นนิ้วโคตรชอบ โคตรชอบตรงนิ้วเป็นนิ้วแบบนี้ โอ้โห โคตรเท่ นิ้วเป็นนิ้ว อ๋อ แต่ก็มีติดติดนิ้วกันนะ <laughs> นิ้วก็มีติดติดนะ เห็นปะ มันก็มีติดติดหน่อยๆนะ แต่ว่าเชี่ยดูดิ เป็น สวยอ่ะ ทุกคน เออ แล้วก็เป็นตะเข็บ คิดว่ามันเป็นตะเข็บก็ดูโอเคนะครับผม อ๋อ เฮ้ย สวยจัด สวยจัดว่ะทุกคนนะครับผม นะ มาดูส่วนล่างกัน ส่วนล่างก็จะเป็นต่อจากตัว เป็นท่อนเดียวกันแหละ แต่ว่าเรื่องของเรื่องมัน มันต้องต่อแยกกันนะครับผม นี่นี่นี่ ก็ไม่มีอะไรตรงนี้นะครับผม อ๋อ กางเกงก็เป็นกางเกงธรรมดา โอเค ไม่มีอะไร เท้านะครับผม อุ้ย ตรงเท้ามันจะมีแบบรอยเหมือนรอยต่อทุกคน อืม ไม่ค่อยสวยเลยนะตรงเท้านะ เออว่ะ อุ้ย แต่ว่าตรงข้อ ข้อเท้าอะไรเงี้ยโอเคนะ ดูดิ อุ้ย สวยว่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็มีจุดที่แบบมัน มัน มันรู้สึกว่าเท้าอ่ะมันเหมือนพลาสติกอ่ะทุกคน เท้ามันเป็นพลาสติกอ่ะ เนี่ย มันไม่ใช่ พี วี ซี นะเว้ย คือ คือท่อนบนอ่ะเป็น พี วี ซี หมดเลยเว้ย เนี่ย ฟังเสียงดิ เห็นปะ แล้วเท้ามันเป็นแบบพลาสติกอ่ะ <laughs> ตลกเหมือนกันว่ะ เอ้ย แต่ว่าเกนตัวนี้สามารถยืนได้นะทุกคน นี่ นี่ เกนยืนได้เห็นปะ เอ้ย ยืนได้แล้วเอียง มันเอียงนิดนึงนะทุกคน เกนมันจะยืนเอียงนิดนึงนะครับผม เออ เอ้ย เอาว่า ถึงขนาดทุบ ทุบขนาดนี้ เอ้า <laughs> เหี้ยหักหน้ากูซะงั้นอะ ทุบขนาดนี้ก็หล่นว่ะทุกคน <laughs> หล่นนะ หล่นนะ ถ้าเกนโดนทุบหนักๆ ก็ ก็หล่นเหมือนกันนะครับผม ถ้าแบบแผ่นดินไหวน่าจะแบบ ไม่ ไม่เท่าไหร่ ของข้างบนกูหล่นลงมาแล้ว <laughs> ถ้าแผ่นดินไหวก็ไม่น่าเท่าไหร่นะครับผม ส่วนเกนตัวนี้ผมรู้สึกว่ารอยต่อตรงแขนน่ะดูเนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยเห็นปะเป็นปะเห็นปะเห็นปะดูดิเนี่ยมันมีรอยต่อขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันไม่สวยอ่ะ แล้วก็เกนตัวนี้รู้สึกว่าจะยืนไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยว ต่อตรงไหนวะตรงฐานเนี่ย คือเกนตัวเนี้ยทุกคนพอต่อแล้วมันก็ไม่ได้ดูดีขึ้นน่ะ แล้วก็ถามว่ามันมันยังล้มอยู่ไหมก็ยังรู้สึกว่ามันยังก็ยังไม่มั่นคงเหมือนเดิม <laughs> ไม่มั่นคงเหมือนเดิม รู้สึกว่ายืนเฉยๆแบบเนี้ย ผมว่ามันเท่กว่านะครับผม แต่ว่าใส่ไว้หน่อยก็ดีนะ รู้สึกว่ามัน ถ้าไม่กระแทกมันแรงๆมันก็ไม่ล้มหรอกเออ <laughs> เออนะครับผมสมดุลมันจะคล้ายๆกับตัวเอ่อตัวอะไรวะ Endeavor เออคือ Endeavor มันจะมีความแบบเอียงๆนิดนึงมาข้างหน้าทุกคนมันก็เลยทำให้แบบเวลายืนมันก็จะดูเอียงๆแล้วเหมือนจะหล่นตลอดเวลาแต่ว่าคือถ้าเราไม่ขยับมันแรงๆหรือไม่ไปชนมันแรงๆอ่ะตัว Endeavor ก็จะไม่ล้มเว้ยทุกคนเกนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผมโอเคมาเรามาทำงานให้คะแนนเกนตัวนี้นะครับผมเกนตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ Double S ว่ะทุกคนก็อย่างที่บอกไปว่าการลงสีทุกอย่างดีหมดเลยนะครับรายละเอียดก็ detail ก็ดีนะครับผมแต่ว่าขาดตรง เรียกว่าไงดีอะตรงข้อต่อเห็นไหมทุกคนเห็นไหมข้อต่อตรงตัวเนี่ยดูดูดิ มันเป็นเส้นอย่างนี้เลยมันเห็นชัดเป็นเส้นๆเลยทุกคนเห็นไหม มันเป็นเส้นอ่ะมันเป็นเส้นๆเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันเป็นเส้นออกมาอย่างนี้เลยอ่ะเออแล้วตรงเท้าอีก เนี่ยมันเป็นเส้นเลยทุกคนเห็นไหม มันเป็นเส้นเกินไปเว้ย คือมันแบบไอ้เหี้ยผิวหนังของ Doctor Stone มันต้องแบบมันต้องดีกว่านี้ปะคือนี่มันเป็นเส้นเลยอ่ะเส้นๆออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ มันก็เลยดูทำให้ผมรู้สึกเวลาเวลาดูใกล้ๆแล้วมันหงุดหงิดแต่ว่าพอดูไกลๆมันก็ไม่ได้หงุดหงิดขนาดนั้นนะเออเอาตรงๆนะครับผมแต่ว่าก็ถึงขนาดนี้ขนาดเป็นตัวที่ตัวเองชอบเป็นตัวอวยนะก็ยังรู้สึกว่า มันต้องมีมันเหมือนมันขาดอะไรไปด้วยทุกคนคือแบบเกณฑ์มันต้องมีอะไรถืออยู่สักอย่างหนึ่งในมืออะผมรู้สึกว่าพอมันไม่มีอะไรถืออยู่ในมือแล้วมันดูแบบ ก้องแก๊งไปนิดนึงเออนะครับผมแต่ว่าถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะครับเกณฑ์ตัวนี้นะเกณฑ์ตัวนี้ผมซื้อมาจากออนไลน์ในไต้หวันนะครับผมผมให้เพื่อนผมสั่งให้ในใน Shopee นะครับผมตัวนี้ราคาสี่ร้อยห้าสิบครับรวมส่งด้วยนะสี่ร้อยห้าสิบรวมส่งครับผมคือแบบเป็นตัวละครที่โอเคสวยนะครับเป็นตัวอวยด้วยแต่ว่าคือดันแบบ นะหงิดนิดนึงนะครับผมแต่ถามว่าถ้า ใครที่เก็บ Doctor Stone อยู่แล้วก็แนะนำให้เก็บเกนตัวนี้นะครับผมเพราะไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนมันจะออกล็อตต่อไปออกมานะครับผมก็ส่วนสีหินเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันสวยขนาดไหนเดี๋ยวผมเจอสีหินแบบนี้แล้วผมจะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะเผื่อใครอยากเก็บ Doctor Stone เป็นสีหินไงเพราะว่า Doctor Stone เนี่ยมัน มันไม่เหมือนสีมังงะมันเหมือนเป็นหินมันเหมือนรายละเอียดผมที่ผมไปดูในร้านขายตุ๊กตามาร้านขายฟิกมารายละเอียดมันเหมือนเป็นหินมากกว่าเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะ เอามาให้ดูอ่าเอามารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันน่าจะเป็นเซงคูต้องดูว่าน่าจะเป็นตัวอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นเซงคูแหละถึงเอามารีวิวให้นะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีแรงจริงแล้วคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็คอยติดตามชมเอานะครับสำหรับวันนี้ไปจริงแล้วบายบีมาตอนนี้วู้ก็เสียงมันก็ยังแบบ ตะกุกตะกักนิดนึงนะทุกคนมันมันมันก็ยังมีความเจ็บคอแต่ว่า มันมันก็สามารถกระตุ้นหูได้แล้วนะครับผมโอเคไปจริงละ สวัสดีครับทุกคน